มีเสียงกระดิ่งนะครับอุ้ยคุณผู้ชมมีเงินตกมาจากท้องฟ้าว่ะฝนเงินครับนี่ไงสิ่งที่ผมตามหานะครับผม เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นเป็น Minecraft 1บล็อกแห่งเงินนั่นเองนะครับผมก็คือแบบทั้งโลกเนี่ยจะมีแค่บล็อกเงินเท่านั้นเองครับไหนลองขุดดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวได้ตังค์มาด้วยเหรอดูดิคุณผู้ชมเวลาขุดเนี่ยมันก็จะมีตังค์ออกมาด้วยนะครับฟืบเฮ้ยได้อะไรเนี่ยมี pickaxe มาด้วยเหรอครับ pickaxe แห่งเงินนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะสังเกตเห็นใช่ไหมว่าภาษาเนี่ยมันแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนว่า Data Pack นี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ของคนอังกฤษนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นภาษาอะไรครับแต่ว่าแค่เล่นได้เนี่ยก็โอเคแล้วแหละเอาละฮะเจ้าวันนี้เหมือนว่ามันจะแบบนับเงินไปเรื่อยๆนะครับผมเฮ้ยได้ปืนมาด้วยเหรอโอ้โหเมื่อกี้ได้ pickaxe ใช่ไหมอันนี้ได้ปืนครับเอาเป็นว่ามันมีบล็อกมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรามาขยายพื้นที่กันดีกว่านะครับผมเป็นบล็อกกระจกอย่างนั้นเหรอก็ดีอยู่เหมือนกันนะจะได้แบบมองง่ายๆนะครับใสๆอะไรเงี้ยโอเคครับผมขยายถิ่นฐานก่อนแล้วกันปึ๊บโอเคไม่รู้ประมาณนี้เนี่ยพอไหมนะครับแล้วปืนนี้ทำอะไรได้วะคลิกขวาไปครับอุ้ยยิงปืนอย่างนั้นเหรอแต่เหมือนเวลาที่เรายิงไปเนี่ยเงินมันจะลดลงด้วยนะครับโอ้โหเงินที่อุตส่าห์ฟาร์มมาได้นะเอาเป็นว่าถ้ายิงเนี่ยต้องคิดดีๆแล้วกันนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยตัวหนังสืออะไรขึ้นไม่รู้เลยครับแต่ว่าถ้าที่รู้เนี่ยก็คือแบบเอ้ยมีกล่องอะไรมาด้วยครับไหนดูซิโอ้โหมีทองเพียบเลยคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยนี่ผมจะรวยเหรอฮะก็คือแบบถ้าที่ผมไปดูมาใช่ไหมในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมีประตู The End โผล่มาให้เรานะครับผมให้เราไปจัดการมังกรนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีฮะไหนๆก็มีบล็อกทองเยอะแล้วแบบทำเป็นพื้นที่เก็บของเลยดีกว่าเอาละฮะนี่วางกำแพงไปด้วยนะครับผมใช้ได้เลยฮะใช้ได้เออว่ะ pickaxe นี้เนี่ยถ้าเราขุดไปมันแบบเออนี่ไงว่าแล้วมันจะต้องได้ตังค์นะครับผมแจ๋วอยู่ตรงนี้แบบเก็บทองไปก่อนละกันนะครับทองมันเยอะมากเลยอะไม่รู้ทำอะไรดีเรามาลองขุดกันต่อดีกว่านะครับไหนดูซิมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมขุดไปก็คือในการขุดแต่ละครั้งเนี่ยเอ้ยกล่องอีกแล้วเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้แบบมีตังค์เพียบเลยอะขออนุญาตโกยนะครับปึ๊บ รวยแล้วครับผมแล้วนี่อะไรเนี่ยมีตังค์โผล่มาอีกแล้วเหรอซึ่งเหมือนตังค์ใน Data Pack นี้เนี่ยมันจะแบบเก็บเข้าตัวให้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเนี่ยอยากเอามาใช้ใช่ไหมเหมือนมันจะมีคำสั่งอยู่นะครับ trigger อันนี้ใช่ไหมนี่ไงก็จะเป็นแบบสามารถกดตังค์มาได้นะครับอันนี้ยูโรเหรอ10ยูโรนะครับกดมาดูซิอ่ะมันก็จะเป็นแบงค์มาแบบนี้เลยนะครับผมแสดงว่ามันน่าจะแบบเอามาแลกของได้เหรอฮะตอนนี้ก็ขุดไปก่อนละกันนะครับมีเสียงกระดิ่งอีกแล้วนะครับทุกครั้งที่มันมีเสียงแบบนี้เนี่ยก็คือแบบจะมีของตกมาให้เรานะครับผมไอ้ทองนี้มันแบบรู้สึกว่ามันดูแปลกๆนะครับไม่ใช่ทองปกติป่าวะไม่แน่ใจวะก็แลกได้นะครับเดี๋ยวขอขยายพื้นที่เพิ่มก่อนแล้วกันรู้สึกว่าแบบบล็อกมันเยอะจัดเลยฮะแล้วก็มันมีบล็อกไม้ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นแบบว่ากำแพงเดี๋ยวไหนๆก็ให้มานะครับนี่ ล้อมกำแพงไว้ครับผมให้ความรู้สึกแบบว่าปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะใช้ได้เลยฮะเผื่อแบบมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับผมอาจจะมี monster โผล่มาก็ได้ขุดเงินไปครับขุดเงินไปครับนี่กำลังจะรวยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเรานี้เนี่ยเราสามารถเก็บเข้าตัวได้อีกไหมอ่ะอ๋อนี่ไงอันนี้คือแบบแปลงกลับเข้าตัวมานะครับหรือว่าจะเรียกมาใช้ตอนไหนก็ได้ครับผมสะดวกดีเหมือนกันแฮะเอาล่ะขุดไปครับตอนนี้ตังของเราเนี่ยมีเกือบ 6,000 แล้วนะครับผมเฮ้ย pickaxe อีกแล้วเหรอ มีมาให้หลายอันจัง อ่ะ เก็บก็ได้ครับ แต่ชอบความแบบของมันค่อยๆร่วงลงมาอะไรเงี้ย เหมือนเป็น item จากสวรรค์เลย ฟาร์มตังไปครับ ฟาร์มตังไปครับโอ้ย ลุง villager เหรอฮะ แลกอะไรอ่ะ มีตั้งแต่สเต็กเนี่ย ไปยันแอปเปิลทองเลยนะครับผมมีเหล็กปะชุดเกราะเหรอ โอ้โห คุณผู้ชมเห็นค่าเกราะของมันปะเพิ่มแบบ 80 เลยนะครับ 60 อะไรเงี้ย นี่มันโหดจัดเลยเนี่ย เอาเป็นว่าอยากได้แอปเปิลทองมาลองซะหน่อยครับ เอ้ยแต่ไม่มีตังค์นี่หว่า เดี๋ยวนะขอลองเรียกตังค์ก่อน สักประมาณ1,000ป่ะ อ่ะ ลอง 1,000 ดูนะครับ นี่ สามารถซื้ออะไรได้หรือเปล่านะ แบงค์แต่ละอันเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากันด้วยนี่หว่า ตอนนี้มันจะซื้อได้เป็นอันนี้ครับผมแครอททองนะ ที่เหลือยังไม่ได้ โอเค งั้นถ้าเป็นแบบว่าอันนี้แหละครับ ยังกดไม่ได้เลยว่ะ ตังค์ยังไม่เยอะพอครับ ลุง เดี๋ยวเราค่อยมาแลกของกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องหาตังค์ฮะเพิ่งรู้ตัวเองจนก็ตอนนี้แหละ โอ้เชิดไม่ได้การครับเพิ่มตังค์ก่อน อยากได้แบบมีตังค์ตกมาจากฟ้าบ้างจังนะครับผม มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ มีเสียงกระดิ่งอีกแล้วนะครับ เป็นทองตกลงมานะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเก็บตังค์เดือเอาเข้าตัวไว้ครับ มีอยู่15,000นะครับผม ซึ่งการที่เราจะได้ชุดเกราะนี้ได้เนี่ย ก็คือแบบเกราะละหมื่นเลยปะเท่าที่ดูนะครับ โอ้โห แพงเกิน เอ้ย เดี๋ยวนะทำไมมีบินได้ล่ะ What the fuck ผู้ชมเราบินได้เฉยเลยฮะ งงว่ะ แล้วถ้าตกไปมันก็น่าจะตายดิ แย่แล้วแย่แล้วทำไงดีวะ ไม่รู้เลยครับ ตายก็ได้ ของแตกครับผม แต่ว่ายังดีนะ ที่เราสร้างกำบังไว้เนี่ย เก็บของไปก่อนนะครับ ส่วนไอ้ลุงคนนี้เนี่ย ไปไกลก่อนเลย ยังแลกของไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่ ตอนนี้เรามาฟาร์มตังค์กันดีกว่า18,000แล้วนะครับผม19,000แล้ว 20,000ไหนๆตอนนี้ก็มีแล้ว ลองกดดูดิ แลกมาได้หรือเปล่านะครับ เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้เหรอ ได้แค่เนี้ย โอ้โห คุณผู้ชม พอแลกแค่แอปเปิลทองเองอะลูกเดียวเองครับ ใจร้ายเกิน อะไรมันจะยาจกขนาดนั้นวะน่ะไม่ได้การครับเจ้าวันนี้ เรามาปั๊มตังค์กันดีกว่า ซึ่งการขุดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ได้ไม่เท่ากันด้วยนะ เอ้ย กระดิ่งมาแล้ว เฮ้ยอะไรอะดาบเหรอฮะ มีดาบมาว่ะ คุณผู้ชมว่ามันจะโหดปะผมว่าถ้าคลิกขวาเนี่ยน่าจะมีอะไรแน่เลย ไหนดูซิเอ้ยไม่มีอะไรว่ะ แสดงว่าต้องรอฟันนะครับ เดี๋ยวมันก็คงมี monster เหรอมั้ง เฮ้ย อะไรอะเหรียญเหรอฮะ คราวนี้มันเป็นแบบคำสีทองอะคุณผู้ชม น่าจะเป็นอะไรที่มันพิเศษครับ เหรียญจริงด้วยดูดิ กันไว้ก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรนะครับผม อย่างเมื่อกี้เนี่ยมันยังมีระเบิดเลยใช่ไหมล่ะ เราจะต้องไปลองไกลๆหน่อยครับ โอเคประมาณนี้ เอาละเหรียญของเรานะครับ เพื่อความชัวร์นะครับผมเก็บของที่จำเป็นก่อน โอเค ประมาณนี้แหละมา เหรียญใช่ไหมครับ ลองกันดูดีกว่า คลิกขวาไปครับอุ้ยคุณผู้ชมโอ้โหนี่ไงผมว่าแล้วระเบิดจริงด้วยครับ ดีนะ ต่อไปก่อนโอเค เอาว่าตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่ามันจะมีแบบ RPG นะครับผม แล้วก็เหรียญระเบิดนั่นเอง มีลุงมาอีกคนนึงครับ มาทำไมทั้งสองคนวะเนี่ย ยังไงก็แลกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมโอ้ยเดี๋ยว creeper ตกลงมาอะไรวะเนี่ย ไม่เอานะ ไม่ระเบิดได้หรือเปล่า อุ้ย พังเลยครับผมก่อพังเลย เดี๋ยวมี creeper ตกมาได้ด้วยเหรอ อย่างน้อยเราพอเก็บของเอาไว้นะครับ ต่อเติมมันก่อนเดือโอ้ย อันตรายจริงเลยนะครับเนี่ยแต่แบบเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่ทันตั้งตัวด้วยอ่ะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันมาครับขออนุญาตขุดต่อนะครับผมเงินมันก็ยังต้องหาต่อไปอ่ะมาเฮ้ยอะไรอีกแล้วอ่ะมีกล่องโผล่มานะครับคืออะไรโอ้โหเงินเพียบเลยคุณผู้ชมเก็บเลยครับฟืบ รวยแล้วรวยแล้วใช่ป่าวะเนี่ยคุณผู้ชม 350,000แล้วแต่ว่าไอ้ลุงเมื่อกี้ตายไปแล้วครับอาจจะต้องรอก่อนนะครับผมถ้าจะแลกของเนี่ยยังไงก็ต้องเตรียมไว้ครับสำหรับพื้นที่ในการหนีนะครับผมนี่เป็นไงคุณผู้ชมพื้นที่โคตรใหญ่ฮะแต่ว่าถึงมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยถ้า creeper ระเบิดก็บินได้เหมือนกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวจะมืดแล้วเหรอขุดกันมานานเหมือนกันนะครับเอ้ยซอมบี้อะไรวะเนี่ยมีศัตรูมาอีกแล้วนะครับต่อก่อนโอเคขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมจริงๆผมจะมีดาบอยู่ในกล่องนะครับหาโอกาสใช้อยู่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเจอเปิดกล่องอะทำไงดีวะแป๊บหนึ่งนะครับผมเปิดกล่องตรงนี้อะเอ้าดาบไม่อยู่นี่หว่าเหลือแต่ RPG ครับไม่ได้ดิเดี๋ยวกล่องมันพังนะครับผมต้องไล่ให้มันตกไปก่อนแล้วกันตอนนี้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะซอมบี้มาได้ไงวะหรือเพราะไปตอนกลางคืนแล้วเหรอเอ้ยเดี๋ยวพอเราฆ่าได้เนี่ยมันก็มีตังค์ drop ด้วยครับเอ้ยใช้ได้อยู่นะฆ่าไปฆ่าไปโอเคเอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมบินได้อีกแล้วครับคราวนี้ของมันจะกระจายหรือเปล่าเนี่ยเพราะแบบไอ้ที่เรากันไว้มันพังไปด้วยไงนี่ไงของกระจายนะครับแต่ว่าดีเนี่ยพื้นที่มันกว้างครับผมเป็นตอนกลางคืนไปแล้วอ่ะกลัว monster จริงๆเลยตอนนี้นะครับวางกล่องไว้2อันก่อนแล้วกันมาไปต่อครับเลยต้องหาเงินนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนขุดได้เยอะขึ้นนะครั้งละ 4,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะถ้าเราเจอลุง villager ครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะได้แลกของแล้วครับเอ้ย creeper อีกแล้วโอ้ shit ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอะไรวะเนี่ยตรงมุมนะครับผมแล้วก็ตบมันได้ปะวะเฮ้ยเนี่ยดันกันลงมาเลยเพื่อนเกือบจะตกอยู่แล้วเชียวมาดิครับเอ้ยตกคุณผู้ชมเราพอจะให้มันแบบดันกระตกได้อยู่ฮะนี่ไงอีกตัวนึงอีกตัวนึงหรือว่าหนีไปฝั่งนู้นเลยดีวะเอาล่ะประมาณนี้นะครับอ่ะตบไปตบถึงปะวะเอ้ยได้อย่าระเบิดนะรู้สึกว่าผมกำลังทำอะไรที่มันเสี่ยงมากๆเลยฮะเอาเป็นว่าไล่ตบให้มันตกไปแล้วกันนั่นได้อยู่ปะวะไปเลยเพื่อนบ๊ายบายโอ้ย creeper charge น่ากลัวจัดเลยฮะเดี๋ยวกดมุมมองนี้ไว้ดูดีกว่าจะได้เห็นนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเอ้ยมีเสียงกระดิ่งนะครับอุ้ยคุณผู้ชมมีเงินตกมาจากท้องฟ้าว่ะฝนเงินครับนี่ไงสิ่งที่ผมตามหานะครับผมโอ้ shit รวยแล้วจังหวะนี้นะครับน่าจะได้แลกของแล้วแหละดูดิตกมาไม่หยุดเลยยอดจัดนะครับโอเคของพวกนี้ทิ้งไปก่อนเราต้องโกยเงินให้ได้เยอะที่สุดครับ มีเป็นล้านอ่ะเป็นล้านเลยเหรอพี่ฟินเลยฮะเจ้าวันนี้รวยเกินนะครับผมเก็บไงให้หมดวะเนี่ยคุณผู้ชมโยนของไปโยนของไปโอเคเรียบร้อยฮะกว่าจะเก็บหมดนะครับผมเยอะมากๆเลยนะโอ้แล้วของพวกนี้เนี่ยโยนทิ้งไปเลยดีกว่าอย่างต่อไปครับโอ้โหได้ซอมบี้อีกแล้วมันก็ใจดีเกินตอนนี้คือแบบตัวแบบโคตรแหลกอะครับไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับผมแต่แบบแหลกเหมือนอยู่ในเซิร์ฟเลยฆ่ามันให้หมดครับ โอ้โห creeper เดี๋ยวมันก็ใจดีเกินนะครับไม่ไหวแล้วว่ะได้หัว creeper มาเลยเฮ้ยซอมบี้อีกมาเยอะเกิน <laughs> ทำไงดีวะเนี่ยตอนนี้เนี่ยหาทางไปต่อไม่เจอเลยครับผมคิดว่าเราไม่ควรซ่อมแล้วว่ะเอาไว้แค่นี้แล้วกันยังไงมันก็ระเบิดอยู่ดีครับน้อยใจจะจัดเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอีโฟนเหรอฮะเฮ้ยมีโทรศัพท์ว่ะคุณผู้ชมดูทรงแล้วเนี่ยคุ้นๆมากเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกมันคืออีโฟนใช่ไหมนั่นก็คืออีโฟนแหละฮะซึ่งทำอะไรได้คลิกขวาไป บึ้มไปเลยฮะโอ้เชิดขนาดอีโฟนยังอันตรายเลยเหรอได้ haste นะครับผมตอนนี้เนี่ยโอ้โหขุดอย่างไวเลยว่ะเยี่ยมเลยฮะขุดไวขึ้นขุดไวขึ้นเอ้ยอะไรอ่ะโอ้ได้เงินนะครับผมไอเหรียญระเบิดอีกแล้วเหรออุ้ยแต่ haste ตั้ง10 นาทีเนี่ยขอเจอลุงวิลเลเจอร์อีกรอบหน่อยฮะเฮ้ยฝนเงินว่ะรวยไปอีกขั้นแล้วครับเงินที่แบบเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดนะครับผมรู้สึกแถบด้านบนเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเหมือนหลอดมันจะเต็มแล้วนะครับมี Eye of Ender มานะครับผมแล้วก็ portal นั่นเองหรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะเนี่ยแต่ยังไม่ได้แลกของกับลุงเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะวาง portal ไว้ก่อนละกันนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยผมรวยมากแล้วแต่แบบแค่ยังไม่มีให้แลกเฉยๆฮะเอาวางไปก่อนวางไปก่อนโอเคครับผมขอแค่ได้แลกของกับลุงเนี่ยเดี๋ยวผมไปเลยนี่คุณผู้ชมในที่สุดฮะลุงวิลเลเจอร์มาอีกรอบแล้วครับผมเอาล่ะผมจะได้แลกของกับลุงสักทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรวยมากแล้วครับ trigger นะครับผมนี่ไงอะมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยกดมาให้หมดเลยครับขอเยอะๆครับผมเจ้านี้รวยจัดไหนดูซิแลกของกับลุงได้หรือยังครับอันนี้ใช้10เหรอเดี๋ยวนะมันมีเงินหลายค่าผมงงฮะกดไว้ก่อนแล้วกันโอเคนี่ไงแลกรองเท้านะครับกางเกงนะครับผมชุดเกราะแล้วก็หมวกนั่นเองโอเคได้ครบเซตแล้วรวยจัดซื้อได้หมดครับนี่ใส่ไปเลยเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิเกาะมันเต็มเลยนะถึงอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเกาะหนังนะผมแต่ว่าดูที่มันบวกดิค่าโคตรเยอะเลยแล้วก็จะมีแอปเปิลทองนะครับผมอ่ะขอชุดหนึ่งแล้วกันครับนี่คือซื้อได้หมดแล้วอะแล้วก็สำหรับอาวุธตอนนี้นะครับผมเราน่าใช้เป็นไอ้นี่ว่ะ RPG นะครับผมดาบ pickaxe ไม่รู้ใช้หรือเปล่าแต่ว่าเหรียญเนี่ยกับ e-phone ได้ใช้ระเบิดแน่เลยฮะโอเคค่อนข้างพร้อมแล้วครับผมเอาเป็นว่าเรามาวางลูกแก้วกันเลยดีกว่านะครับนี่ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วคุณผู้ชมฟาร์มของมาเรียบร้อยครับไปกันเลยพี่ชาไหนดูซิโผล่ไหนเนี่ยตรงนี้แหละครับได้อยู่ได้อยู่ต่อไปครับผมวันไหนๆแล้วขอ test พลังหน่อยดิบอกว่า RPG นะครับยิงใส่ Enderman โอ้โหระเบิดไปเลยว่ะโคตรแรงครับผมดูดิแล้วตอนนี้เนี่ยเราสามารถยิงได้ไม่อั้นนะครับเพราะว่าเรารวยครับผมโอ้ยว่าไงดูคุณผู้ชมดูตังค์ดิมันแบบเป็นพันล้านไปแล้วอะระเบิดให้หมดครับผมอ๋อกระสุนของมันเนี่ยคือไอ้นี่ปะเหรียญเนี่ยครับผม อ๋อนี่ไงยิงเหรียญจริงด้วยเอาล่ะต่อเลยครับระเบิดให้หมดครับผมแล้วมันแบบมันยิงจากระยะไกลได้ด้วยอ่ะไม่มีย้อยเลยฮะเกณฑ์แอปเปิลทองหน่อยละกันแล้วก็2เสาสุดท้ายครับระเบิดไปได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะน่าจะพังแล้วนะตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่า Ender Dragon ตอนนี้เนี่ยระเบิดไปเลยครับตรงกลางนะครับผมนี่ยิงเข้าไป เป็นไงฮะโคตรแรงครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะเลือดมันลดไปเยอะเหมือนกันนะธรรมดาที่ไหนครับว่าแต่ไปไหนแล้ววะเนี่ยหรือพลังมันแรงเกิน <laughs> แบบผลักกระเด็นเลยอะไรเงี้ยจริงๆอยากลองพลัง e-phone ด้วยอะว่าระเบิดแรงแค่ไหนนะครับผมโอเคลงมาดิครับลงมาได้แล้วเอาล่ะมาตรงกลางครับผมเรามาลองใช้พลังของ e-phone กันเลยดีกว่าระเบิดแรงแค่ไหนนะครับหันหน้ามาทางไหนทางนี้เหรอครับเอ้าทางนู้นไม่เป็นไรระเบิดไปเลยครับนี่เป็นไงโอ้โห e-phone นะครับผมโคตรแรง โอ้ยเดี๋ยวตกมาตายอย่างนั้นเหรอถึงกรอบมันจะเยอะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้การตกนะครับผมเก็บ RPG มาก่อนยิงไปเลยครับอย่าให้เสียเวลาครับผมนี่โดนเข้าไปตายหรือเปล่านะครับอุ้ยผู้ชมน่าจะตายแล้วอีกนิดนึงครับกระเด็นไปไหนกระเด็นไปไหน โดนไหมดิรัวๆครับผมโดนบ้างป่าวะน่ะใกล้แล้วใกล้แล้วช็อตสุดท้ายครับเราจะเอาเงินฟาดหน้ามันนี่ไงฮะเรียบร้อยครับผมตายไปแล้วโอ้ยได้เหมือนยังค้างอยู่เลยนะปึ๊บจบของจริงครับผมเป็นไงพลังแห่งเงินของเรานะครับจริงดาบมันก็แรงนะเว้ยคุณผู้ชมแต่แบบแค่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอย่างตบ Enderman เนี่ยอ่ะทีเดียวตายเลยนะครับเป็นไงหรือว่ามันแรงขึ้นตามแบบเงินที่เรามีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับเอาเป็นว่ากลับกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะมากลับมาหาลุง villager นะครับที่แบบแลกสุดยอดชุดเกราะให้กับเรานะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น datapack นี่เนี่ยลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยครับผมสามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ